Mission to The Moon Podcast brought to you by
ศศิแอคเนโซล เจลแต้มสิว ปราบสิว แล้วบำรุงผิวทันที จากศศิ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ คุณเคย อยู่ดีๆเดินเข้าไป ตามห้างหรือหรือเข้าไปในเว็บไซต์ แล้วก็ซื้อของมา โดยแบบไม่แน่ใจเหมือนกันว่าซื้อ มาเพราะอะไรไหมฮะ วันนี้เนี่ยเราอยากจะมาชวนคุยเรื่องของคอนเซปต์นะครับของการซื้อสินค้าที่อาจจะไม่ได้จำเป็นแต่ซื้อเพราะรู้สึกว่ามันสวยดีนะฮะมันมีที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องกล่าวถึงนักปราชญ์ชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งนะครับถ้าอ่านชื่อเขาผมอ่านชื่อเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Denis Diderot นะฮะแต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นภาษาฝรั่งเศสนี่ผมจะขอเดาว่ามันต้องอ่านว่า Denis Diderot หรืออะไรประมาณนี้นะโอเคเอาเป็นว่าเราอ่านแบบอังกฤษแล้วกันนะครับ Denis Diderot เนี่ย ก็ เขาเป็นนักปราชญ์ชาวฝรั่งเศสจริงๆเขาเป็นหนึ่งในผู้เขียน Encyclopedia ด้วยนะนะฮะแล้วก็ เขาได้บันทึกประสบการณ์สุดแสนจะพิลึกของเขาในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ว่า แม้ว่าเขาจะได้ครอบครองเสื้อคลุมสีแดงสุดหรูหรานะครับ แต่มันไม่ทำให้เขารู้สึกปิติยินดี แต่ประการใดเลยตรงกันข้ามเนี่ยเขากลับรู้สึกเศร้าหมองเมื่อพบว่า ไอ้เสื้อคลุมเนี่ยนะมันดูดีเกินไปเมื่อเทียบกับของใช้ในบ้าน ที่ราคาถูกแล้วก็ดูไม่เข้ากับเสื้อคลุมเลยแม้แต่น้อย เมื่อเข้ากันไม่ได้ไม่เป็นหนึ่งเดียวกันก็ไร้ซึ่งความหมายนะฮะ ไม่นานนักหลังจากนั้นเนี่ยดีเดรอยก็ค่อยๆซื้อของเข้าบ้านใหม่ทีละชิ้นสองชิ้นนะครับเพื่อแทนของเก่าที่มันเป็นของราคาถูกเนี่ย ที่รู้สึกว่ามันไม่เข้ากับไอ้เสื้อคลุมนี้เลยเนี่ยนะฮะ เปลี่ยนให้มันเข้ากับเสื้อคลุมมากขึ้นเป็นของราคาแพงจนบ้านเขาเนี่ยเต็มไปด้วยสินค้าราคาแพงที่มันดูแพงเหมาะสมกับเสื้อคลุมสีแดงของเขานะครับ ทั้งหมดนี้ก็บอกว่ามันเกิดขึ้นจากความ จากเพราะว่าความเศร้าของการครอบครองเสื้อคลุม สีแดงราคาแพงเพียงตัวเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยเป็นเป็นอะไรที่น่าสนใจมากแน่นอนว่าคงไม่อาจจะมีเราคงไม่ได้ทำอะไรที่ extreme ขนาดนั้นแต่ว่า บางทีเนี่ยเราอัปเกรดนะฮะสินค้าหรือว่าของรอบๆตัวเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเพราะเราอยากได้นะแต่ว่าเป็นเพราะว่าเราเทียบกับของอย่างอื่นที่เรา ที่เรามีอยู่เรารู้สึกว่า มันควรจะมีอะไรที่อยู่ในเลเวลเดียวกันหรือเปล่านะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เนี่ยนักมนุษยวิทยานะครับชื่อว่า Grant McCracken เสนอศัพท์ใหม่ชื่อนี้แหละนะครับคือ Diderot Effect นะครับเพื่ออธิบายถึงการซื้อสิ่งของต่างๆโดยมีจุดมุ่งหมายเพียงแค่ นี่ฮะเป็นโค้ดเลยนะฮะ ให้ของทุกชิ้นที่ซื้อมาดูเหมาะสมและเข้ากันได้เป็นหนึ่งเดียว หรืออาจจะกล่าวได้ว่าซื้อเพื่อให้เข้าเซ็ตก็ได้นะครับ แมคคราเคนเสนอแนวคิดที่ว่าของใช้ทุกชิ้นที่มนุษย์มีในครอบครองเนี่ยสามารถสื่อได้ถึงตัวตนและสถานะของคนคนนั้นในสังคม นะฮะไม่ว่าจะถูกหรือแพง ไม่ว่าจะใช้งานได้จริงหรือใช้งานไม่ได้จริงก็ตาม Diderot Effect เนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ในบางครั้งเนี่ยผู้คนก็เลือกที่จะไม่ซื้อของชิ้นใหม่ เข้าบ้านเพียงเพราะว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันไม่เข้ากับของที่มีอยู่เดิมแล้ว นะฮะ ในขณะเดียวกันเนี่ยหากบังเอิญว่าได้ของชิ้นใหม่ที่โดดเด่น เกินกว่าของเก่าที่มีอยู่ เราก็อาจจะซื้อของชิ้นอื่นๆเพิ่ม เพื่อให้เราจะได้มีของเซตใหม่ที่สวยกว่าเดิมและจะเป็นวงจรเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับลองนึกถึงเสื้อผ้าก็ได้นะฮะ สมมุติว่าเรามี เอ่อ เสื้อเชิ้ตสวยมากๆเลยตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ มีเนคไทที่แบบดีมากๆเลยเราก็จะแบบอืมแต่มันก็น่าจะมีสูทที่แบบใส่แล้วเข้ากันด้วยเนาะนะฮะหลังจากสูทมาเข็มขัดก็มาเข็มขัดมารองเท้าก็มานะฮะอะไรแบบนี้เป็นต้น กระเป๋าหนังก็มานะครับแน่นอนว่า นี่ก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของการขายของเหมือนกันนะครับบริษัทจำนวนมากเนี่ยเสนอเอ่อการขายสินค้า แบบครบวงจรนะครับ จริงๆอันที่อาจจะเห็นชัดมากแต่ว่าอันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของตัวสินค้าเนี่ยแต่ว่ามันมันเป็นการเข้ากันด้วยตัวมันเองด้วยเนี่ยก็อาจจะเป็นสินค้าของ Apple นะฮะ คนที่อยู่ใน Apple Ecosystem เนี่ยนะฮะก็ก็มักจะมักจะมีอย่างอื่นตามมานะฮะพอมีหลายคนเริ่มต้นจาก iPhone นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีเอามี iPad นะฮะเดี๋ยวสักพักหนึ่ง Apple Watch มานะฮะแต่เดี๋ยวนี้ก็จะมีแบบถ้าเกิดคุณมีอะไรนะใส่หน้ากากนะฮะคุณอยากจะปลดล็อกอ่า มือถือนะฮะปลดล็อกได้นะถ้ามี Apple Watch ใส่อยู่ Apple Watch ตามหาโทรศัพท์คุณได้เวลาคุณรีบๆนะครับเดี๋ยว AirTag ตามมานะฮะสักพัก MacBook ตามมานะฮะแล้วก็มี อุปกรณ์อื่นๆออกมาอีกเพียบเลยเนี่ยนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันในกรณีของเอาในกรณีของ Apple เนี่ยช่วยให้การทำงานสะดวกขึ้นนะครับแต่ว่าบางอย่างเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้เยอะแล้วถ้าลองไปถามดูจริงๆเนี่ยนะครับ ในอุปกรณ์ยกตัวอย่างในเคสของ Apple เนี่ยจะมีอยู่ชิ้นหนึ่งอะที่เจ้าตัวไม่ค่อยได้ใช้ หรือใช้น้อยกว่าชิ้นอื่นอย่างมีนัยสำคัญ นะฮะลองลองลองไปถามเพื่อนๆที่ใช้ Apple ดูได้ว่า ว่ามีอะไรที่ไม่ค่อยได้ใช้อย่างอย่างผมเนี่ยผมเคยมี Apple Watch ในที่สุดผมก็ ก็ไม่ได้ใช้นะฮะเพราะว่ามัน มันมันไม่เข้ากับวิธีวิถีชีวิตผมมาต้องใช้คำนี้แล้วกันนะแต่ก็ ก็ก็แล้วก็แต่ก็อยากได้นะ <laughs> อยากได้ของใหม่แต่ยังไม่ได้ซื้อนะฮะ หรือว่าเอ่อ อีเกียก็เหมือนกันอีเกียก็เป็นอีกอีกอีกอันหนึ่งที่หรือว่าจริงๆร้านขายเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดก็ก็ใช้กลยุทธ์ทำนองนี้แหละก็คือวางของให้ดูเข้ากันเป็นเซตนะฮะ เราซื้อชิ้นนึงมารู้สึกว่าเฮ้ยแต่มันต้องมีไอ้นี้ด้วยมันถึงจะสวยเพราะว่าตอนเราซื้อมาเราเห็นในร้านมันเป็นเซตมันสวยดีนะครับพอเราไปวางรวมกับของอื่นที่บ้านอาจจะไม่เข้ากันเราก็เลย end up เปลี่ยนมาหมดเลยนะฮะเป็นของใหม่หมดเลย นะครับ บางทีเนี่ยเอ่อ เราอาจจะมีของบางอย่างอยู่แล้ว เช่นเก้าอี้มีแล้ว แต่รู้สึกว่ามันไม่เข้าเซ็ตกับโต๊ะที่เราซื้อมาก็เลยซื้อใหม่หมดนะฮะเป็นต้นนะฮะ Diderot Effect เนี่ยบังคับให้ผู้คนต้องอัปเกรดของเนี่ยนะฮะ นะเพื่อเพื่อให้มันเข้าเซ็ตกันนะฮะซึ่งในบางกรณีเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอย่างที่บอกมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับชื่อ จูเลตโชเนี่ยเป็นศาสตราจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์และสังคมวิทยานะเขาเขียนในหนังสือชื่อว่า The Overspent American นะครับว่าผู้คนจะซื้อของเนี่ย เพราะเป็นเพราะมันเพราะมันเติมเต็ม เติมเต็มความรู้สึกเติมเต็มความฝัน ของความอยากมี แต่ไม่เท่านั้นไอ้ Diderot Effect เนี่ยมันมันเติมเต็มเซตของของนั้นด้วย คือเหมือนกับ ของมันต้องมีอ่ะมันต้องครบอ่ะนะไม่งั้นมันก็จะดูแบบเออไม่ไม่เก๋อะไรแบบนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ กลับมาที่คุณเดนิสเนี่ยเขาบอกว่าเขาบันทึกไว้นะเขาบอกว่าเขารู้สึกเป็นอิสระมากกว่าเมื่อสวมชุดคลุมตัวเก่า เพราะเขาไม่ต้องกลัวมันจะสกปรก ขณะที่ชุดคลุมตัวใหม่สีแดงหรูๆเนี่ยเอ่อมันลิดรอนเจตจำนงเอ่อและและจองจำเขานะฮะคำพูดของเดนิสเนี่ย คือนี่ฮะ I was absolute master of my old dressing gown but I have become a slave to my new one นะครับ ผมเคยเป็นเป็นเจ้านายของเสื้อคลุมตัวเก่านะแต่ว่าตอนนี้เรากลายเป็นทาสผมกลายเป็นทาสของเสื้อคลุมตัวใหม่ซะแล้วนะครับ เรื่องนี้จริงๆผมว่าน่าสนใจนะในแง่มุมของการว่า เวลาเราจะซื้อของอะไรเนี่ย เราจะต้องเป็น เราจะต้องเป็นนายของของชิ้นนั้น ไม่ใช่ให้มันเป็นนายของเรานะฮะ ซึ่ง ผมผมว่าบางอย่างมันมันมันมีมันเป็นเส้นบางๆ ระหว่าง passion ของเราสิ่งเราอยากได้กับกับการที่มันเป็นมาเป็นนายเราเอายกตัวอย่างแล้วกันรถยนต์เนี่ยชัดเจนผมอย่างที่ทุกท่านที่ติดตาม Mission To น่าจะพอทราบผมเป็นคนชอบรถมากนะครับผมเนี่ย มีความสุขมากเลยเวลาได้ขับรถแบบที่ผมชอบแต่ว่า มันก็ ผมผมเป็นคนซื้อรถไม่เยอะเราพอรู้สึกว่า ไม่อยากคือถ้าไม่ได้พร้อมจริงๆทางด้านการเงินจริงเนี่ยผมไม่อยากซื้อเพราะมันมันจะเป็นนายเราอะเราต้องเราต้องไปมีภาระที่จะต้องดูแลมันนะทั้งทั้งที่เราอยากได้ไหมอยากได้ แต่ว่าก็ต้องก็ต้องคิดถึงประเด็นนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ผมว่าเอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นกับหลายคนนะครับก็ต้องลองเอ่อ ตั้ง ตั้งใจนิดนึงว่าตอนเราจะซื้อของเราโดนไอเอฟเฟกต์เนี้ยเอ่อ เหมือนกับทำงานอยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็ลองดูจริงว่าเอ๊ะของเราอยากได้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมาให้เราใช้ใช้งานหรือมันจะมาเป็นนายเรา ถ้ามันจะเป็นนายเรานี่ก็คงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ Diderot Effect นะครับซึ่งข้อมูลเนี่ยมาจากเอ่อ บี บี ซี นะครับ บทความใครอยากไปอ่านเวอร์ชันเต็มนะครับสามารถตามไปอ่านได้ที่เอ่อ บี บี ซี ที่ชื่อว่า Why New Things Make Us Sad นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission To The Moon นะครับเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Presented by
ศศิแอคเนโซล